สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสือเสือเสือนะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับ เปรียบเทียบสั้นๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro นะครับ เอามาเปรียบเทียบวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยคู่กับเจ้าตัว Huawei P สามสิบ Pro ของผมเองนะครับ อันนี้คือซื้อเองใช้เองนะครับ ไม่มีการอวยใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะ รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการตัวไหนแล้วก็ชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ คือผมจะบอกก่อนว่าในคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะใช้วิธีการเดินวิ่งแล้วก็เปรียบเทียบคลิปกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ให้เปรียบเทียบคลิปในร่มด้วยนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานของ ทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในเรื่องของเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro ก่อน ตัวนี้เนี่ยที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยไมค์นะครับก็เป็นไมค์ของ Huawei พี สี่สิบ Pro กล้องก็เป็นของตัวนี้นะครับ แต่ว่า สำหรับเจ้าตัวไฟล์เนี่ยผมลดขนาดลงมาเหลือแค่ Full เอช ดี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ สามสิบ เฟรม per second เพราะว่ามันจะต้องเทียบกับเจ้าตัว Huawei พี สามสิบ Pro นะครับ ถ้าเพราะว่าตัว Huawei พี สามสิบ Pro เนี่ยมันถ่ายกล้องหน้าเนี่ยได้สูงสุดเนี่ยได้แค่ Full เอช ดี แล้วก็ สามสิบ เฟรม per second เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นคือเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราก็ลุยกันเลยดีกว่า อันนี้เนี่ยผมก็จะถือเดินแบบปกติก่อนนะครับ ดูว่าทุกคนเนี่ย สำหรับคนที่ชอบ ถือมือถือแล้วก็ไม่อยากเอากล้องใหญ่ไปแล้วก็เดินถ่ายเนี่ยถูกใจไหมสำหรับมุมมองแบบนี้นะครับ วันนี้เนี่ย อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยมีแดด ฉะนั้นคือต้องดูว่าวิธีการกันสั่นของเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro เนี่ยทำได้ดีมากแค่ไหนนะครับ หลังจากที่เราเดินนะครับ ก็เหมือนเดินบล็อกธรรมดาได้ แต่ว่าสังเกตจริงๆเนี่ยคือ ภาพนะครับเฟรมของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบพอสมควร คือเวลาที่จะถ่ายแบบนี้จริงๆเนี่ยเราจะต้องยื่นมือออกไป นี่คือยื่นมือสุดแล้วของผมนะครับ คือได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เหมือนกับมุมมองมันกว้างมากกว่านี้นะครับน่าอาจจะดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองวิ่งนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคนก็ลองดูว่า หลังจากที่วิ่งแบบนี้แล้วเนี่ย มีประโยชน์ กันสั่นเนี่ยทำได้ดีมากแค่ไหน เพราะว่ากันสั่นของกล้องหน้าเนี่ยนะครับ เป็นกันสั่นแบบ อี ไอ เอส นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมชอบมากนะสำหรับในตัวของกันสั่นของ Huawei กล้องหน้าเนี่ยที่เขาทำออกมาได้ดีเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมอาจจะติด นิดนึงตรงที่เหมือนกับมุมมองเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างที่จะแคบ ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เดินเข้าไปในที่ร่ม ดูว่าพอหลังจากที่มือถืออยู่ใน ถ่ายวิดีโอในที่ร่มเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างภาพจะเป็นวุ้นๆไหมนะครับ ไปกันเลย ลงบันไดครับตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็อยู่ในที่ ร่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองดูภาพเนี่ยเห็นไหม คุณภาพภาพต่างไปเยอะเลยนะครับ การกันสั่นเนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่ แต่ว่าสังเกตดูมันจะมีเขาเรียกว่า jitter นะครับ คือภาพมันจะแบบเป็นภาพซ้อนๆกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกคนดูลองดูว่าชอบไหมแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเหมือนถ่ายค่อนข้างจะมืดเลยนะครับ ในร่มแบบนี้ แล้วก็หลังจากที่ดูจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเป็นเจ้าตัว Huawei พี สามสิบ Pro กันบ้างนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยใช้ได้จริงมากกว่ากัน อันนี้กำลังจะเดินออกมา กลางแจ้งนะครับ ส่วนคนที่อยากจะดู แบบอื่นนะครับ อยากดู Battle แบบไหนแบบอื่นเนี่ยก็แนะนำกันมาได้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะสวิตช์ไปที่กล้อง Huawei พี สามสิบ Pro ก่อน ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในกล้องของเจ้าตัว Huawei นะครับ พี สามสิบ Pro แล้วนะครับ ทุกคนก็ลองดูว่าภาพแบบนี้การอัดเสียงแบบนี้เนี่ยชอบไหมนะครับ หรือว่าพอดูแล้วเนี่ยไปเอาตัว Huawei พี สี่สิบ Pro จะดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวการเดี๋ยวผมจะเริ่มทดสอบเลยนะครับ อันนี้คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยไมค์นะครับ ก็เป็นไมค์จากตัวมือถือเองเลยก็คือไมค์ของตัว Huawei พี สามสิบ Pro นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเดินกันก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่า มุมมองนะครับของเจ้าตัว Huawei พี สามสิบ Pro เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างกว่าเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro นะครับ แล้วก็กันสั่นเนี่ยทำได้ดีพอๆกันเลย นี่คือตัดสินจากดูจากตัวสกรีนเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองเดินให้ดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ดูจากสีผิวเนี่ย skin tone เนี่ยเจ้าตัว Huawei พี สามสิบ Pro เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนขาว bling อ่ะ เหมือนขาว bling bling นิดนึงนะครับ แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะบางคนเนี่ยชอบขาวๆ แต่ว่าผมเนี่ยชอบสีตรงมากกว่านิดนึง คือใจนี่อาจจะโอนเอียงไปทาง Huawei พี สี่สิบ Pro นะครับในเรื่องของกล้องหน้านะครับ เพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยเขามีทั้งตัว depth sensor มาให้ด้วยนะครับ คือมันทำให้คุณภาพภาพเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เดิน vlog แบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลองวิ่งให้ดูนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเสียงเนี่ยมาจากไมค์เลย ฉะนั้นคือมันอาจจะแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาว่าชอบแบบไหน เดี๋ยวจะลองวิ่งละ ดูว่าการกันสั่นเป็นยังไงบ้างด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยท้องฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเมฆเยอะนะครับ แต่ว่าอากาศดีมากๆ ไม่ได้ร้อนเหมือนคราวก่อนที่ผมได้ทดสอบเจ้าตัว ซัมซุง Note ยี่สิบ Ultra ตัวนั้นนะครับ ทุกคนลองดูว่าชอบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะลองเดินเข้าไปใน ที่แสงน้อยละนะครับ แต่ว่าตรงนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือเจ้าตัว Huawei พี สามสิบ Pro เนี่ย ข้อเสียของมันนิดนึงเนี่ยก็คือการโฟกัสกล้องหน้ามันไม่มีมันเป็น fix focus นะครับ ตรงนี้เนี่ยเลยทำให้เวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง เพราะว่า Huawei พี สี่สิบ Pro เนี่ยมันเป็น auto focus กล้องหน้านะครับ วิ่งแล้วเหนื่อย ก็ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในที่แสงน้อยก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเวลามุมมองของกล้องเนี่ย เจ้าตัว Huawei พี สามสิบ Pro มันอยู่กล้องอยู่ตรงกลางนะครับ มันทำให้เวลาที่ผมมองบางทีอาจจะมองพลาดบ้าง ต้องขออภัยด้วย อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในที่แสงน้อยของเจ้าตัว Huawei นะครับ พี สามสิบ Pro แล้วนะครับ ดูหลังจากที่ผมดูภาพเนี่ยรู้สึกว่านี่คือจากตาผมเองเลยนะ รู้สึกว่าจากสกรีนตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่า พี สามสิบ Pro เนี่ยกลางคืนเนี่ยไม่ค่อย work เลยอะ พี สี่สิบ Pro รู้สึกว่าเรื่องของ grain เรื่องของ noise เนี่ยจะค่อนข้างที่จะน้อยกว่านะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบเพราะว่าตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าส่วนตัวผมเองรู้สึกว่ามุมมองมันกว้างขึ้น นะครับ กว่าเจ้าตัว Huawei พี สี่สิบ Pro นะครับ ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในที่แสงที่แบบน้อยมากๆ เวลาที่สมมุติเราเข้าไปอยู่ในงานแต่งงานอะไรเงี้ยแล้วต้องการจะทำ vlog กันนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ย้อนแสงนิดนึง นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกเนี่ย คือพวกนะ ตอนนี้มันยังจับจับไม่ได้นะครับว่า แสงจริงๆเป็นยังไงนะครับ โอ้โห มีปัญหาเลยไง มีปัญหาเลย นะครับ ก็พอออกไปข้างนอกเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าจุดเสียของเจ้าตัว Huawei พี สามสิบ Pro เนี่ยคือการอ่านแสงมันแปลกๆนะ พอออกไปปุ๊บแล้วมันกลายเป็น over เห็นไหมสังเกตไหม นี่ผม over ไปละ คือพอมันอ่านกลางคืนได้แต่พอลงมาที่ออกกลับมาที่แสงจ้าคือมันดัน ไม่อ่านแสงนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเสียนิดนึงสำหรับคนที่ ชอบใช้กล้องหน้าเป็นหลักนะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปหน้า วันนี้เสิร์ชเสิร์ชนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.